สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ก็บอกว่ารัฐบาลไหนนะถ้าเอาเงินมาแจกนะเนี่ยปัญญาอ่อนแต่ตอนนี้ไอ้สิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยมันก็เป็นไงกลืนน้ำลายตัวเองกลับคำพูดก็คือตอนนี้พรรคของคุณทักษิณก็จะเอาเงินมาแจกก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันเพราะนั้นอะไรที่คุณทักษิณ <coughs> พูดอ่าพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้นายเศรษฐาพูดไว้ก็คืออะไรตรงกันข้ามหมด อะไรบอกไม่ทำทำอะไรบอกไม่ร่วมร่วมอะไรบอกจะทำจะให้ไม่ให้ไม่ทำเราดูเนี่ยมันมันจะตรงกันข้ามหมดพอพี่น้องประชาชนไม่มีความเชื่อถือในคำพูดแล้วมันจบแล้วจบแล้วครับนะ นะครับมีคำสั่งฟ้องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับมีคนถามว่านายทักษิณจะรอดไหม เอาเรื่องจริงเลยนะผมได้คุยกับ แหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการเขาบอกรอดยาก คดีหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังนะ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย เขามีคณะกรรมการ นะเขามีคณะกรรมการในการดูแลตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รับแจ้งความสอบสวนอะไรต่างเขามีคณะกรรมการเพราะฉะนั้นถ้ามันผ่านมาถึงอัยการสูงสุดแล้วเนี่ยไม่รอดหรอก นะ คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการไม่น่ารอดเพราะอะไรเพราะมันผ่านกระบวนการมาการดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการเขาดูรอบคอบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นรอดยาก นะถามว่าคุณทักษิณเนี่ย ควรทำอะไรบ้างก็ทำได้หลายทางหนึ่งรับสารภาพ จริงๆอ่ะรับสาสารภาพและขอพระราชทานอภัยโทษไม่แน่นะ นะครับ อาจจะรอการลงโทษก็ได้ผมมองว่าวิธีวิธีการเนี้ยขอพระราชทานอภัยโทษและ เยียวยายังไงก็แล้วแต่ ขอพระราชทานอภัยโทษก็มีโอกาสในการที่จะรอการลงโทษได้เพราะโทษขั้นต่ำมันสามปี เวลารับสารภาพก็ลงโทษ สามปีซึ่งคดีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าคนที่รับสารภาพมีการรอการลงโทษด้วยนะ นะอันนี้คือสิ่งแรกที่คุณทักษิณ นะอ่าเป็นทางออกทางหนึ่งคือรับสารภาพยอมรับเลย ว่าเราหมิ่นสถาบัน นะครับนะอันนี้ก็คือรับสารภาพแนวทางที่สองสู้ ถ้าสู้ไปแล้วเนี่ยถ้าแพ้สู้ติดแน่แพ้ติดนาน นะครับอันนี้ก็ขั้นต่ำสามปีสูงสุดสิบห้าปีและกรณีนี้ พฤติการร้ายแรงไปให้สัมภาษณ์ในประเทศเกาหลีผ่านสื่อมวลชน ถ้าใครไปฟังข้อความที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์แล้วจะรู้ว่าโอ้ รอดยาก มันค่อนข้างจะชัดแจ้ง แหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการที่ผมคุยมาเนี่ยเขาบอกมันข้อความนี่มันชัด ชัดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสองเนี่ย นะมันมีข้อความลักษณะเขาเรียกอะไรดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ข้อความมันแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยเขาบอกว่ามันค่อนข้างชัดอะ ชัดจนไม่ต้องตีความอะ อะไรข้อความมันชัดในความหมายในตัวเองมันชัดเลยฟังแล้วรู้เลยว่า ผู้ต้องหาคดีเนี่ยคือนายทักษิณกำลังพูดถึงสถาบันหรือเปล่าเนี่ยมันชัด พอมันชัดแล้วเนี่ย นะแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยเขาบอกว่าอะไรโอ้โหมันชัดแล้วมันจะไปช่วยเหลือกันยังไงล่ะ จะไปวิ่งเต้นจ่ายเงินจ่ายทองกันอ่าสมมติจ่ายสัก ห้าร้อยล้านสมมตินะอ่านะมันก็ มันยาก จะวิ่งจะเต้นจะอะไรต่างๆมันยากอ่ะ ผมบอกเลยนะเนี่ยเขาบอกเนี่ยแล้วคดีหมิ่นหมิ่นหมิ่นสถาบันเนี่ยร้อยสิบสองเนี่ย ผมคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการนะเขาบอกอะไรเขาบอกว่า เขาดูข้อความ ข้อความหมิ่นประมาท นะเขาไม่ต้องไปสนใจเจตนาภายในของนายทักษิณหรอกเขาดูจากข้อความที่พูดมาเนี่ย ฟังแล้วเนี่ยไอ้พฤติการในการพูดเงี้ยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเนี่ยจากประเทศเกาหลีเนี่ย มีเจตนาทำอะไรมันชัดอยู่แล้วข้อความมันชัดแล้วมันมันชัดเจนอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยนะเขาบอกเลยว่ายาก นะเพราะนั้นเนี่ย นะถ้าสู้ไปเนี่ยติดแน่แพ้ติดนานสูงสุดสิบห้าปี นะครับอันนี้ก็แหล่งข่าวนะ อีกอีกกรณีหนึ่งมีหลายคนบอกว่าคุณทักษิณจะหนีไหมหนีคดีเหมือนที่ผ่านมาคราวที่แล้วหนีคดีไปแล้ว หนีไปอยู่ดูไบเพราะกลัวติดคุกหนีไปสิบหก สิบเจ็ดปีกลับมามอบตัว นะมอบตัวเสร็จลดโทษจากแปดปีเป็นเหลือหนึ่งปีอันนั้นก็ถือว่าปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย จากแปดปีเหลือหนึ่งปีนี่ปาฏิหาริย์นะ แล้วเหลือหนึ่งปีนะครับจะติดคุกสักวันยังไม่ยอมเลยอ้างว่าตัวเองป่วย นอนโรงพยาบาลตำรวจจนได้รับฉายานักโทษเทวดา แต่คดีนั้นเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน คดีที่นายทักษิณโดนไอ้สามคดีเป็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแต่คดีนี้เป็นคดีหมิ่นสถาบัน ซึ่ง พี่น้องประชาชนยอมไม่ได้ เพราะอะไรโอ้โหมันเรื่องใหญ่ คดีหมิ่นเจ้าเนี่ยนะมันไม่ได้เรื่องใหญ่ คดีหมิ่นเจ้าเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสังคมไทยและก็ วัฒนธรรมไทยเพราะนั้นเนี่ย เหนื่อย บอกตรงนะเหนื่อย นะครับจะไปวิ่งเต้นหรืออะไรต่างๆมีข่าวบางคนบอกจะมีข่าววิ่งต้งวิ่งเต้นผมว่ายาก นะครับ ผมบอกเลยยากยากเอาตรงๆไปตรงมาเลยพี่น้องประชาชนว่าไงผมว่ายากคดีพวกนี้แล้วไปดูทุกคดีติดคุกหมด ยกเว้นรับสารภาพ ขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับนะส่วนการหนีหรือไม่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะ นะ นะในเมื่อเขาก็กลับมาแล้วเนี่ยเขาคงจะไม่หนีอีกนะหรือจะหนีอีกเราก็ไม่รู้ นะครับนะแล้วก็ เมื่อวานนี้ฟังทนายความของนายทักษิณให้สัมภาษณ์บอก เฮ้ยคลิปตัดต่ออ่าอะไรต่างๆนะ ผมก็ถามแหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาบอกพี่เด โอ้ยคลิปตัดต่อนะตำรวจอัยการเนี่ยไม่กล้าเอาส่งศาลหรอก ทุกคดีที่เป็นคลิป นะทุกคดีที่เป็นคลิป นะครับต้องผ่านการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนว่ามีการตัดต่อหรือไม่ คดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณทักษิณนะครับ กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะเขาพิสูจน์แล้วมันไม่มีการตัดต่อมันเป็นคำพูดของนายทักษิณแบบล้วนๆเลยไม่มีการ ตัดต่อเทปไม่มีสะดุด ลื่นลื่นไหลอ่าลื่นไหลแบบเป็นธรรมชาติเลยอ่ะ ไร้รอยต่อจุกรู ไร้รอยต่อครับ นะครับ คลิปนี้มันไม่มีรอยต่อเลยมันไร้รอยต่อเลยไม่มีการตัดต่อเลยเพราะนั้น นะก็คือเป็นคำพูด ของคุณทักษิณทั้งหมดเลยแหล่งข่าวที่ผมได้มาเพราะฉะนั้นไอ้จะมาต่อสู้ว่าคลิปตัดต่อพยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเป็นคลิปตัดต่อไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับ ตามนั้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้นี้ที่ผมดูพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยผมดูนะส่วนตัวนะ ผมถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจอัยการเขาบอกว่า ประเด็นนี้ตัดได้เลยครับ ตัดได้เลย นะครับนะ นะเพราะฉะนั้นในวันที่สิบแปดมิถุนายน คุณทักษิณในฐานะผู้ต้องหาก็ต้องไปพบอัยการ นะจะอ้างว่าป่วงป่วยอะไรต่างผมว่ายากแล้ว ยากเมื่อวานนี้อ้างว่าติดโควิด นะการอ้างว่าติดโควิดเนี่ยหนึ่งอาจจะติดจริงสองอาจจะประเมินแล้ว ท่าทางสั่งฟ้องแน่ นะสั่งฟ้องแน่ ก็เป็นไง เลยไม่มาพบเพื่อตั้งหลักหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็นักข่าวเต็มไปหมดครับน้องๆนักข่าวก็โทรหาผมก็บอกว่าไปเฝ้าไข้คุณทักษิณที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเห็นรถเข้ารถออกหลายคันเลยก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณอยู่บ้านหรือเปล่าเพราะว่าในในเมื่อเป็นไข้ นะเป็นโควิดก็ต้องอยู่บ้าน นะครับ นะก็ต้องอยู่บ้านนะครับ นะต้องอยู่บ้านนะครับจะไปไหนมาไหนไม่ได้นะคุณทักษิณนะเพราะว่าคุณคุณติดโควิดนะ นะครับนักข่าวไปเฝ้าไข้เต็มไปหมดเลยเห็นรถเข้ารถออกเราก็ไม่รู้ว่าคันไหนยังไงเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น คดีนี้เหนื่อย ถ้าว่ากันตามหลักฐานตามข้อความอะไรต่างถ้าใครได้มีโอกาสไปฟังคลิปนะ นะผมก็มีโอกาสได้ฟังคลิปนะ นะก็ดูตาม TikTok นี่แหละผมเห็นมีเลื่อนๆไปก็เจอคลิปเต็มเลย ลำบาก เพราะคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเขาดูจากข้อความไม่ต้องไปดูอะไรลำชัด นะแล้วก็การพูดถึงสถาบันเนี่ยโอ้โหไปพูดในต่างประเทศด้วย และการพูดของคุณทักษิณเรื่องสถาบันไม่ได้พูดครั้งเดียวครับหลายครั้งครับช่วงชุมนุมคนเสื้อแดงก็พูด นะครับเพราะฉะนั้นเหนื่อย ความเสียหายต่อสถาบันมาก นะครับเรื่องจะรอไม่รออันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่ศาล แต่ในชั้นนี้ก็ถือว่าคุณทักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับนะเป็นผู้ต้องหาก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดี จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าคุณทักษิณผิด นะแต่สถานการณ์นะบอกคำเดียวว่าลำบาก ลำบาก นะ จะหาคนมาช่วยอะไรยากเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องประชาชนครับเพราะฉะนั้น นะทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและที่สำคัญทุกอย่างเป็นไปตามกรรม วันหนึ่ง กรรมมันก็จะไล่ล่าเราไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเราก็ต้องรับกรรมของมันเพราะมันเป็นผลของการกระทำนะฝรั่งบอกว่าทุกการกระทำก็มีผลตามมานะมีคนถามว่าทักษิณโดนสั่งฟ้องคดีหนึ่งร้อยสิบสองสั่นสะเทือนพรรคเพื่อไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณทักษิณเป็นทุกอย่างของพรรคเพื่อไทย นะทั้งดูแลสนับสนุนสปอนเซอร์ นะดูแลทั้งหมดอะทั้งสปอนเซอร์สปอนเซอร์ต่างๆให้พรรค นะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วก็เป็นคนที่จะทำให้คะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยกลับมาทุกวันนี้ก็เดินสายหาเสียงช่วยพรรคเพื่อไทยอยู่เมื่อคุณทักษิณโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วเนี่ย นะคนที่เขา เอ่อจงรักภักดีเนี่ยเขาก็ไม่เลือกคุณทักษิณอยู่แล้วเขาก็จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะอะไรเพราะว่า คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยคือเนื้อเดียวกันมันก็จะเบาลงไปเพราะฉะนั้นคะแนนเสียงต่างๆความนิยมอะไรต่าง ของพรรคเพื่อไทยมันก็ยิ่งลดลงไป ก็ไปสอดคล้องกับผลสำรวจของ นะเขาเรียกอะไรนะ ของสถาบันพระปกเกล้าที่บอกว่า ถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้ พรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยห้าเสียง พรรคก้าวไกลสองร้อยห้าเสียงคือห่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจเนี่ยมันมันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเลย ว่าถ้ามีการเลือกตั้งมาเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันทุกวันเนี่ยตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะพรรคเพื่อไทยเท่าที่ผมคุยกับแหล่งข่าวนักการเมืองเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในอำนาจสี่ปีเนี่ยเราสามารถสร้างผลงานได้ ความเชื่อของเขานะแต่ปรากฏว่าผ่านมาหนึ่งปีเศรษฐกิจตกต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้อยกว่าสมัยลุงตู่ ซึ่งเป็นช่วงโควิด ตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆและตอนนี้มา ตกต่ำที่สุด ในอาเซียน คือตกต่ำลงไปเรื่อยๆเนี่ยจนจนหาจุดต่ำสุดไม่ได้ตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และดีไม่ดีนะครับ การชะลอตัวของเศรษฐกิจที่ตกลงไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ บางคนบอกอาจจะบอกว่าไร้ปัญญาก็ได้แล้วแต่จะว่าว่าได้เลยเต็มที่นะ นะก็คือพยายามแก้แล้วแก้ไม่ได้หมดปัญญาพูดง่าย ก็วันๆก็ไม่มีอะไรก็จะเอาเงินมาแจกอย่างเดียวโดยอ้างว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแต่ระยะยาวต้องหาเงินใช้หนี้มันไม่คุ้มกัน นะเหมือนเอาแบงค์มาเผาเล่นนะพูดง่ายเหมือนเหมือนคุณทักษิณเคยเคยพูด <coughs> เคยพูดไว้ <coughs> ตอนช่วงตอนช่วงหนีคดี <coughs> ก็บอกว่ารัฐบาลไหนนะ ถ้าเอาเงินมาแจกนะเนี่ยปัญญาอ่อนแต่ตอนนี้ไอ้สิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ย มันก็เป็นไง กลืนน้ำลายตัวเองกลับคำพูดก็คือตอนนี้ พรรคของคุณทักษิณก็จะเอาเงินมาแจกก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันเพราะนั้นอะไรที่คุณทักษิณ <coughs> พูด อ่า พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้นายเศรษฐาพูดไว้ก็คืออะไรตรงกันข้ามหมด อะไรบอกไม่ทำทำ อะไรบอกไม่ร่วมร่วม อะไรบอกจะทำจะให้ไม่ให้ไม่ทำ เราดูเนี่ยมันมันจะตรงกันข้ามหมด พอพี่น้องประชาชนไม่มีความเชื่อถือในคำพูดแล้วมันจบแล้ว จบแล้วครับ นะ คือพอพี่น้องประชาชนไม่เชื่อนะมันก็จบแล้วไม่มีใครเขาเลือกตั้งแล้วก็จบแล้วคุณทักษิณเนี่ยจะเดินสายยังไงไงก็จะไปพูดถึงผลงานเก่าๆเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน นะสมัยที่ตัวเองยัง สร้างให้เศรษฐกิจดีแต่ตอนนี้มันผ่านมาต้องเท่าไหร่ล่ะ นะเอ่อเท่าไหร่ล่ะเกือบยี่สิบปีหรือเปล่า นะเกือบยี่สิบปีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอ้ความสำเร็จในอดีตเนี่ยเป็นเป็นความสำเร็จสมัยโบราณแล้วเนี่ยเอามาใช้ยุคนี้ไม่ได้แล้วมันไม่พอ และตอนนี้ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว นะน้ำลายของคุณทักษิณน้ำลายของเอ่อคุณเศรษฐาน้ำลายของอุ้งอิง มันแค่น้ำลายที่พ่นออกมาแล้วก็เหม็นด้วย มันไม่สามารถที่จะแปลงน้ำลายสิ่งที่เราโม้คุยไว้เนี่ยให้มันจับต้องได้ทุกวันมันจับต้องไม่ได้ทุกอย่างมันแย่หมด นะครับ ประชาชนให้โอกาสมาเนี่ยเกือบหนึ่งปีแล้วก็เป็นไงทำไม่ได้ และยิ่งนานเข้าไปความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลที่เขาเรียกอะไร เอาเสือเอาสิงเอากระทิงเอาแรดมารวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลเหมือนเหมือนสวนสัตว์ นะครับ เสือกับลิงมาอยู่ด้วยกันได้ไงมันกินกันหมด นะเสือกับนกกับแมวกับหมากับอะไรต่างมันรวมไม่ได้ต้องแยกกันพรรคใครพรรคมันนโยบายกูดูแลพลังงานมึงพาณิชย์กูเกษตรมึงอุตสาหกรรมมันแยกกันหมดอ่ะ มันเปรียบถ้าผมเปรียบเลยนะขออภัยนะครับเปรียบเหมือนสวนสัตว์อ่ะ รัฐบาลชุดนี้เหมือนสวนสัตว์ก็คือเอาเอาเอาสัตว์หลายพันมารวมกันอ่ะซึ่งมันมีความเห็นไม่ตรงกัน จระเข้ก็อยากก็อยากกินลิง ลิงก็อยากกินกล้วยอะไรต่างมันมันเยอะแยะไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเอาพวกผสมต่างสายพันธุ์ต่างอุดมการณ์มารวมเนี่ย นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรความชิบหาย ความชิบหายที่ว่าเนี่ยคือความเสียหายของประเทศนี่แน่นอนนะแต่ว่าพวกนี้ก็สมประโยชน์นะโกงใครโกงมันกันแยกกันไปเอาเสืออ่ะอ่าชอบกินเนื้อจระเข้นี่ไปเอาก็ตายอ่าเหี้ยบ้างอ่าตัวเงินตัวทองงูเหลือมงูอะไรต่างๆคือก็แบ่งกันไปอาหารอาเหินก็แย่งกันไป นะอ่าเพื่อผลประโยชน์ตัวเองมันไม่ได้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเลยเพราะว่านโยบายต่างๆมันก็ไม่มีเอกภาพ เพราะฉะนั้นความเสียหายก็ตกอยู่กับประเทศชาติและก็ประชาชนวันๆก็จะสร้างผลงานจะสร้างคะแนนนิยมหนึ่งปีทำไม่ได้ปีที่สองก็แย่ไปอีกปีที่สามก็แย่สี่เศรษฐกิจก็ตกต่ำลงไปเรื่อยตอนนี้หนักแล้ว คนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วเฮ้ยกูไม่น่าไปเลือกมันเลย นะครับกูไม่น่าไปเลือกมันเลย ตอนนี้ตกต่ำหมด ทุกอย่างแย่หมดเศรษฐกิจแต่อะไรต่างๆครับนักข่าวบางช่อง ปลดออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำนักข่าวทีวีต่างๆเนี่ยเนี่ยผมได้รับเรื่องมาเนี่ยปลดออกนะคนงานปลดอย่างเดียวตอนนี้เศรษฐกิจแย่ แต่รัฐบาลแทงสวนขึ้นค่าแรง นะแต่ไม่ไปแต่ไม่ควบคุมราคาสินค้าก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆนะไปขึ้นค่าแรงต้นทุนก็สูง เอส เอ็ม อี ก็ตายเจ้าสัวไม่มีไม่เดือดร้อนแล้วครับขึ้นค่าแรงขึ้นไปเลยครับ นะเพราะเจ้าสัวเขาบอกนโยบายสองสูงค่าแรงสูงก็มีเงินมาซื้อของ นะเขาก็มีรายได้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นสองสูงเจ้าสัวชอบอยู่แล้วสองสูง ลองไปดูครับทฤษฎีสองสูงของเจ้าสัวน่ะเข้าไปในเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าทฤษฎีสองสูง นะครับเนี่ยลองเข้าไปในนะเพราะฉะนั้น นะขึ้นค่าแรงสูงเจ้าสัวชอบแต่ เอส เอ็ม อี ทำไงอยู่ยังไงนะครับ นะฮะจะทำยังไง เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ ทฤษฎีสองสูง เออนะครับนะ นะ รู้จักทฤษฎีสองสูงแนวคิดขึ้นค่าแรงของเจ้าสัว เนี่ยลองเข้าไปดูพิมพ์คำว่าทฤษฎีสองสูง นะ นะครับ พอขึ้นค่าแรงสูงสินค้าก็สูงเป็นไง สุดท้ายเงินทั้งหมดก็ไปอยู่กับคนที่อะไรที่เป็นเจ้าสัวทฤษฎีดี นะครับเออนะครับ นะเข้าใจนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย การขึ้นค่าแรง นะครับนะการขึ้นค่าแรง ถามว่าช่วยอะไรได้ไหมผมว่าไม่ช่วยอะไรแล้วยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ต้นทุนสูงคนตายคือ เอส เอ็ม อี ก็ดูกันต่อไปว่ากันไปนะ อ่ามีเรื่องอะไรบ้างครับ นะก็ไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะ